สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศอามาป้าลุงทุกท่าน หมู่เพื่อนที่ฮักแพง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ยก็มีแสงแดดนำแหน่พี่น้องี
สบายด สบายดีเมื่อสุคนเด้อ
ก็ มื้อนี้ก็จะมาทำประเภทตำพี่น้องเอ้ย
ตำขนมจีนค่ะ
ตำขนมจีนพี่น้อง
ตำข้าวปุ้น
หรือว่าตำข้าวปุ้นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นไปซื้อมาจาก ตลาดพี่น้องเอ้ยกับน้องชาย
มันก็สีแคบๆแน่หน่อยหนึงนะจ๊ะ
แม่น ห้องเช่าเขาซื้อพี่น้องเอ้ยก็ก็ ก็บ่กว้างบ่ควงคืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่แหละชีวิตของคนมาทำงานพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อุ๊ยลืม หวานนิดนึง อันนี้หอยเรา ว้าว
หอยแล้วก็ปูพี่น้องแล้วก็มี
ข้าวเหนียว
ห่อกะลอกะแลน่าจะเป็นกระต้มพี่น้องเอ้ย
เอาตุ๊บลงมา อันนี้หอย นี่ ค่ะ หอยหอยใส่เป็นตัวตัวจังซี่เลย
ไปเลย แช่ไว้
ซื้อมาจากตลาด ถุงละเท่าไหร่คะพี่เบน
ยี่สิบ
ถุงยี่สิบบาทป้าขึ้นหน่อยน้อยแท้
อันนี้เขาแถมพี่น้อง เลือกเอาตัวน้อย
อืม
บ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่ได้น้อยพี่น้องตัวน้อยบ่ได้หลายก็เลยว่าเอาจำนวนหลายไว้ก่อนพี่น้อง
เราจะใส่เลย
อืมมาตำแล้วแม่บ่ตำบ่แหลกจักเทื่อเด้ อ่ะ เปลี่ยนมือกุ๊กพี่น้องเอ้ย กุ๊กที่ตำแซ่บคือกุ๊กบ่าวบอยพี่น้องน้องบ่าวเบน
สลัดเลยจ้า อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่มะเขือเทศลงไปพี่น้อง
อีอันนี้ปิ้งตับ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 เรา จะอุ่นก่อน
อ่ามะกอกพี่น้องผสมประสานคือเก่าพี่น้องมะกอกมะนาวมะเล่น ที่ครับบ่ได้สุผงชูรสพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้กัน
ขาดบ่ได้สัญญาเสพติดระดับหนึ่งเลยพี่น้อง
อาลีอันหยังวะ
อันนี้มาโตะ
อายิมาตัวแต่สมัยบ่าวเบนอยู่อยู่เถียงไร่เถียงนากับพ่อแม่พี่น้องตะกี้
ไอ้ฮิมาโตะ
ถ้าว่า เวลาจะแกงหน่อไม้นะพี่น้อง ถ้าว่าบ่มีตัวนี้ก็ต้องไปหาขอกันซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยขอเอากันก็ได้เถียงใกล้กันพี่น้องซ้ำได้ไปซื้อ
เสียงหน้าป่ะ
ไอ้เอาบ่วง เอาบ่วงมา
เขย่าซะก่อนเขย่าซะก่อนเท
อร่อยสุดขีดเลยนะคะ
อ๋อปลาร้าแม่บุญลำคือเก่า
นัวๆเลยค่ะ
นัวๆก็จะลองเอาปลาร้า คุณพี่พิมพ์ที่พายพี่น้องแต่ว่า ตังบ่พอพี่น้อง ลงอีกเฮ้ย โอเค ไปไป
นัว
นัว เอาเข้าไปน้ำปลา เอาเส้นลงบัดพี่น้อง
อืม
เอาลงจักหน่อยหนึ่งเลย อืมเหยาะซะก่อน เออเหยาะได้ทีแล้วยังเอาลงคนกระซ้ำเลย
จะบอกว่าจองมัน
อืม ลง
มักยอของเจ้าเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ยอืม
แค่นี้ก็คือมันล้างแบบ สะอาดหมดจดแล้วล่ะค่ะ
เออล้างสะอาดแล้วตัวนั้น
เอ้ยครับ มันจะได้เท่น้ำ เท่จนว่า
อ่ะพอลง อืมเรียบร้อยเลย
อ๋อ
ตกแต่งด้วยเม็ดมะกะทินไปหน่อย
นี่โอ้ยมันจะน่าวะ
เออ อืมละ หอยลง
อืม
โอเคไป เรียบร้อยพี่น้องไอ้บัดนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟพี่น้องไปเอาไปตั้ง ต่อตั้งปีต่อพี่น้องเอ้ย อืมปิ่งปลา
หอมหอม มันมาก
ปลารสปลาละลายเป็นปลาหลาดพี่น้องเอ้ย
กระโดดประหลาด
จากโตหกเจ็ดโตนี่ร้อยหนึ่งพี่น้องซื้อ เจ็ดโตร้อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่หน้าห้องเช่าพี่น้องเอ้ยแค่นั้นแต่มันโล่งๆพี่น้อง บรรยากาศก็ดีวิวดีแน่พี่น้องห้องน้องชายห้องบ่เป็นมันจะอับหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่ามันบ่มี ระเบียงทางหน้าเนาะพี่น้องมามาบัดนี้
ไปค่ะ
ปาดตัวพี่น้อง ได้กินซำนี้ก็คือว่าภูมิใจนะพี่น้องเนาะ
ตุมุตะมีขนาดเลยหอยนะ
อืม
น้อยเป็นตะเพง
กระปูคือเก่าพี่น้องกินยังบ่ทันเบิดพี่น้องยอมกินของบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง
ยอมกิน
ยอมกิน มาพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่ง
ยอมไปเลยสิคะ มาเด้อมาเด้ อ
เด้อเอฟซีบ่เป็น
ลาวทางต่างประเทศ
กินข้าวจ้า
เอฟ ซี บ่เป็นเบิดสุคนพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี คนที่ทำช่อง YouTube คือกันนะพี่น้องเนาะ มาเด้อมากินนำกันนะพี่น้อง
ฮะ อะไรก่อน
เดี๋ยวครบเลย สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย มามาเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ที่เคารพรักที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ไม่จิ้มแจ่วมีบ่
กิน
เออ ต้องใส่อันนี้แหละ อะไรดีแบบ
อร่อยละดีมาจ้ามา
มาพี่น้องมา
ทุกคน
กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
ไงจะรถ
อืมกินปลารสเลยผม ปลาร้า
มือเลี้ยงแล้วก็ลานอย่างนี้บ่เอามา
เหลือ เอา อืม กินยาแก้ไอพี่น้องเลย
แดงไปนอน
นอนบ่หลับบ่
ไหนเลยไหน
ไหนก็ว่าตักตักบ่บ่อยากตัก
หืม โอ้ยไงใส่รถยังวะ
โอ้มันบ่คือกินผู้เดียวได้ไง
เอาไงกลมใส่ใส่รถ
อืมเอาจานเนี่ย
ใส่รถ มันแซ่บๆไปเลย
สูตรสับ
เผ็ดปะ
ผักแก้มกับบ่มีหลายพี่น้องมีแต่ผักคะ
อม
อมสะอม
อันนี้ อันนี้สดอันนี้แบบลวก
มันเป็นอะไรคะ
ยัดกันลงมันนี่อย่างแซ่บพี่น้องเอ้ยมันเด้อมันเด้อ เมนูวันหยุดจ้ะ ตามขนมจีน
เป็นข้าวเช้าพี่น้องตอน ข้าวเช้าจนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
อ่า
เลือกให้แซ่บ หอยกับกวางก็แซ่บแซ่บ
ได้เลย
แต่มันต้มน้ำแซ่บกว่า เนาะ
อืม
อืม
ปลา มันมัน
ต้มน้ำมะขามเปียกไว้ มันจะมีน้ำยังได้สด
ซีมปลาสิ
อืม
ปลาก็อร่อย
แซ่บบ่ อืม ปลาก็แซ่บแซ่บ
อืม
มัน
สมมันแพงนะปลาโลด เจ็ดตัวร้อย
ง่ายเลยบ่บ่อยเป็นเต็มที่เลย เห็นว่าหน้าตามันแบบนี้ก็แซ่บแซ่บไปเนาะ
มีกล่อง
ยาวไปยาวไป
เอาจานมา
เอาลูกต้มไม่ใช่เลยนะ
อืมจาน นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ลายเดียวกัน
ง่ายเลยลูก
อืม
จำเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องแซ่บ ย่างเขาย่างเขา
อืมนี่นะ
โอ้ยปักมือ อืมเผ็ดเลยบัด
อะไรครับ
อืม
แห่แห่แล้ว
มันคือแข็งแห้ง
เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
กันเฮ็ดก็บ่แซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ
แม่ไม่ตำ นี่พวกไง
ใส่มะกอกพร้อม
มีกล้องให้นะ
สูงกลางพระเข้านะ เอาพี่น้อง พระเข้าง่าย
หายตะกล้องมานำเป็นน้องตะกล้องบ่เป็น
มันสิบ่แซ่บมัน เบาบ่ไล่บ่บ่
อะไร
เอาเราเรากินนั่นมันตกน้ำเด้
น้ำไม่หาเปล่า
อืม
โอ้คนเป็นคนดังเนาะ
อืมจะอบว่ะ
อืม อ่ามันก็กิน
อืม สิบเอ็ดนาทีห้าสิบเก้า
อืม
หอยก็มันจะมันใหญ่ๆ
ฮะ
หอยก็เป็นหน่วยใหญ่ๆวะ
โอ้ ขนาดมือใหญ่ไรก็ได้น้อย ปีตัวมันใหญ่คือปลาลบ อืม เฮ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ยผม เหลือสำนี้พี่น้อง
เกือบเกิดซึกแล้วพี่น้องเอ้ย
เกือบเกิดซึก
ตำอีกก็เบิดอีกได้นี่
เกือบเกิดซึก
พี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพระควรนะพี่น้องเนาะผิดโทษประการใดบ่เป็นขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน โอ้สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในลาวพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ดีมีแห้งหมดทุกคนพี่น้อง
แม่น
โชคมาร่ำรวยจ้า